เอ้ยเร็วใส่กางเกงไป
นี่แล้ว
ไหนเบิ้งเบิ้งแน่ <laughs> ทาแป้งไป
ให้แดงแล้ว
หอมแน่ อะช่วย <laughs> หน้าขาวแท้ หน้าขาวแล้วบอ เฮ้ย
ไปตั้ง เขาเอาสารมาแม่
ฮะ นอนนอนนอนหันละอ่ะ
ไก่มันน่าไก่นี่
นอนนี่ละอ่ะ
ฉันอยู่นี่
<laughs> โอเค
ฉันอยู่นี่
เห็นแล้ว อ่า ต่อไปก็ต้อง ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ป๊าป๊าฟังก่อน
กกกกก
เออ
ก็เอ้ยกอไก่กูไข่ยืนแล้วเขาขวดของเรากูไก่เข้านะกูคนเงินขังว่าขอละขังก็ป่ากูจะใกล้กูใจแน่ดิ
อันนี้จะไปแกะจะไปแกะคนเล็บเลือดคน
ก็เอ้ยกอไก่กูไข่ยืนแล้วกูขวดของเรากูไข่เข้านะกูคนอื่นขังคอละขังก็ป่างกูจะใกล้จอยใจเฉยมาจริงจริงนั่งตัวสร้างวิธีตัวตัวละ ก็เจอคู่กันอยู่หญิงสุปาโรก็สองพันโลปะตักคนนะเหมือนเข้ามาลงโอ้ย
ทอนางมุนโท ทอนางมุนโท
โอ้
มาขอโต๊ะผู้เฒ่ายืนยงวันนี้ไม่มองดูเด็กตรงนี้มือตัวเต่าร่างตึงโลตึงเด็กคนตัวละ หาหนูทนโดทงกุยยงงรู้ว่าไหวบ่ไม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 ่ครับลุมปปาตะกงโดพึ่งทำลังบ่ฝาทนใจปะบ่ตั้งบ่ดาวดา บ่ตั้งพอกังใบบ่มาคือกันเรายังเที่ยวใหญ่เอาเรือไฟไตเอาลิงตายลาบ่แหวลงบาเดือละลายเงี้ยกว่าโอ้เสียหลัวเจ้าเสียแล้วค่ะน้องหีใส่ข้าลอยอยู่นะท่าท่าดังก็อ่างเนียงน้องก็ลูกตาตา
โอ้โห สุดยอดเลย เก่งมาก ผมชื่อเด็กชายอะไร
หาแล้วว่าแสงมาก
โอเค เก่งมาก พ่อชื่ออะไร
ยาลี่
พ่อพ่อชื่ออะไร
พอมิน
แม่ชื่ออะไร
แม่แก้ว
ตาชื่ออะไร
ตาล่ม
ยายชื่ออะไร
ยาลี
<laughs> เก่งมาก เก่งมาก <laughs>
ย่าเด้ย่าคือหยัง
อย่าไหว
ยายปอม ยายยายปอม
<laughs> ย่าไม่เคยโทรหาละย่าไม่มีโทรศัพท์โทรไม่เป็น
ย่า
ย่า ย่าไหวผู้ไหน
อยู่ไหน
ย่าไหว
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 ไม่อยู่ไหนล่ะ
เอา
เอามันก็
<laughs> มันจากไหนล่ะ <laughs>
อยู่ใส่อ่ะ
ย่าอยู่ไหน
อ๋ออ๋อไปเฮ็ดจังซั่น
ย่าบ้านอยู่ไหน
ไปเฮ็ดจังซั่นแม่เหล่านี้
นะนั่งดีๆแหม
ย่า
ไอ้กล้องมาม่าติดเข่าไหมน่ะ ไอ้กล้อง หัวเข่าน่ะนะ
หืม
มาม่าน่ะติดหัวเข่า
ฮะ
มาม่ามันติดหัวเข่าปุ่นนะเห็นบ่
ฮะ
ไหนข้างซ้ายข้างซ้ายอยู่ไหน มือซ้ายอยู่ข้างไหน
ผมไม่มีเกมโมมีเลย
มอมี่นะ
อิตาเลีย
พ่อสามี
ไหนมือซ้ายอยู่ข้างไหนยกมือซ้ายขึ้นสิ มือซ้าย มือซ้ายอยู่ข้างนี้ อันนั้นมือขวา อันนั้นมือขวา มือซ้ายอยู่ข้างไหน อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมือซ้าย ถามยายลีดิข้างซ้ายข้างไหน
ไม่อยู่อยู่ข้างไหน
มือซ้าย
ยกมือขึ้นซ้าย
นี่ซ้าย
นี่ขวาตัว
ป่า
ที่ที่ทางนี้
ขวา
มือซ้าย อ่า ไหนมือมือขวาอยู่ข้างไหนมือขวาอยู่ข้างไหน
เอามือขวา
ขวาขึ้น
มือขว
เออ
เก่ง
า อ่าอ่าเอาใหม่เอาใหม่ไหนมือซ้ายชูมือซ้ายขึ้น มือซ้าย
นี่ซ้ายซ้ายซ้าย
เอาลืมแล้ว
ซ้ายขึ้น
ต้นซ้ายต้น
<laughs> มือซ้าย
ขวา
ได้หัวตาลงมา
อย่าให้ได้ให้ได้ครับดี
ไอ้กล่องมาเบิ้งนิ้วแน่ไอ้กล่องมาเบิ้งนิ้วแน่ เบิ้งนิ้วแน่
หา
อ่าให้เยลีบอกไหนนิ้วโป้งนิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้ง
นี่ นี่เด้อนกบอมเด้
นี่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 พวง
นี่เด้นี่
นิ้วโป้งอ่ะนิ้วชี้นิ้วชี้
ตา
นิ้วชี้
แล้วเด้อสีเด้ เด้อสีเด้ เด้อสีเด้
นี่นี่
อ่า
เออ
อันนี้นิ้วกลาง นิ้วกลาง
นี่นี่นิ่งกลางเด้
นี่
นี่ดิ่งกลางอยู่นี่
ยังก่อน
อ่ะนิ้วก้อยไอ้นิ้วนาง นิ้วนาง
นี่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 
นิ้วนางอ่ะต่อไปนิ้วก้อย อันไหนนิ้วก้อย
นี่ไอ้นิ้วก้อยอยู่นี่
บออันนี้นิ้วก้อย อันนั้นนิ้วซี่ อ่า เดี๋ยวค่อยๆจำ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามใหม่ โอเคบอพรุ่งนี้จำให้ได้นะ
โอเค
อันไหนมือซ้ายยกมือขึ้น มือซ้าย
เย้
อ้าวอันนั้นสองข้าง <laughs> อ่า แล้วค่อยๆค่อยๆจำใหม่เด้อ
ครับ
ครับผม
โอเคเก่งมาก
เอาเป็นที่ยังลาตา
อ่าต้นตา
ตาเหรอ
ตาที่
เรื่องบายบายกับตากันกันกันกับป๊าป๊ากับ
ไอ้กล้องมาสวัสดีป้าป๋าแล้วจะไปป๋าไปหุงข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว
ป๊าป๊าไปกินข้าวอยู่
อยากคุยอยากคุย
ป๊าป๊าพระท่านกินข้าวอยู่
อยากคุยอยากคุยอยาก
ฮะ นั่นแบตมันสิเหมือนพระท่านได้ชาร์จแบตหลาย
เออชาร์จแบตก่อน มาบายบายก่อน สวัสดีครับ โอ้โห